เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้านี่เลย Honda CBR 500R ปี 2018 กันนะครับผม คันนี้เดิมๆเลยนะครับ จากโรงงานสวยมากนะครับคันนี้ สีเป็นสีเดิมนะครับดำแดงนะฮะ สียังสดๆอยู่เลย เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกติครับผม ท่อเป็นท่อเดิมจากโรงงานเช่นกันนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับผมยังใช้งานได้อีกยาวเลย สวยมากนะครับคันนี้สียังสดๆอยู่เลย รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผม แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยมากเลยนะฮะเครื่องใสสะอาดกริบเลยนะครับผม ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะฮะ เหมาะสำหรับมือใหม่คนเพิ่งหัดเล่นบิ๊กไบค์นะครับผม ด้วยราคาที่ไม่แรงและน้ำหนักที่มันเบานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ 16,000 โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อนุ่มๆเลยนะครับเพราะๆเลยสไตล์2สูบนะฮะ เสียงกำลังดีเลยนะครับผม คันนี้นะครับ Honda CBR 500R ปี 2018 นะครับ เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 105,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย